สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อข้าวค่ะ
อ่าครับครับพี่ข้าวพี่ข้าวครับเคยเจอผีบ้างไหมครับพี่ข้าว
โอ้เคยเคยเจอค่ะ
ประสบการณ์พี่ข้าวเป็นไงครับขอแบบเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะน่ากลัวมากค่ะพี่กลัวมากเลยค่ะแบบว่าวันนั้นนะคะพี่ก็แบบว่าอยู่ในห้องใช่ไหมคะ
ครับผม
เรามีคนเคาะประตูพอไปเปิดดูไม่มีแล้วพี่ก็กลัวมากเลยค่ะ
อ๋อ น่าจะกลัวจริงๆแล้วทุกคน
ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์อะไรไหมฮะมีประสบการณ์อะไรไหมฮะ
อ๋อแล้วก็ประสบการณ์ออกคือคุณยายนะคะเป็นเจ้าของตึกเราก็แบบว่าเออวันสงกรานต์ก็จะให้เขาอวยพรอ่าปีใหม่ให้เราแล้วก็ก้มลงประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็เอาเอาหน้าค่ะ ขยี้ตรงหัวเราอะเราก็ตกใจมากเลยหลังจากนั้นนะคะคืนวันนั้นเราก็ฝันเห็นหมาดำมาเข้ามาในห้องค่ะแล้วพอเข้ามาก็กลายเป็นร่างเป็นเด็กน้อยแล้วเราก็เหมือนเรามือไปฟาดอะค่ะพอตื่นสะดุ้งตื่นขึ้นมามือเราอะเจ็บจริงๆแล้วก็วางอยู่ตรงนั้นจริงๆค่ะกลัวมากค่ะ
โอ้จากประสบการณ์นะฮะน่าจะกลัวจริงๆนะฮะ โอเคขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไป